รู้หรือยังว่ามียาฉีดป้องกัน HIV ได้แล้ว สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาของสหรัฐ หรือ FDA ได้อนุมัติยาฉีดป้องกันการติดเชื้อ HIV เมื่อ 18 มิถุนายนที่ผ่านมา ที่ฉีดเพียงปีละ 2 ครั้ง โดยมีชื่อว่า Yeztugo ซึ่งมีชื่อสามัญว่า Lenacapavir ยาป้องกัน HIV ตัวแรกที่ออกฤทธิ์ได้นานถึง 6 เดือน จากการทดลองพบว่ากว่า 99.9% ของผู้ป่วยที่ได้รับยาตัวนี้มีผลเลือดเป็นลบ และพบว่ามีประสิทธิภาพดีกว่ายาเพรปหรือยาป้องกันการติดเชื้อ HIV ชนิดเม็ดรายวันที่ใช้กันในปัจจุบันอีกด้วย ซึ่งผู้ที่ใช้ยาจะต้องตรวจให้แน่ใจว่าไม่ติดเชื้อ HIV ก่อนเริ่มการรักษา เพราะหากได้รับยาในขณะที่ติดเชื้ออาจเสี่ยงต่อการดื้อยาได้แม้ตอนนี้ Yeztugo จะเริ่มใช้แค่ในสหรัฐและมีราคาค่อนข้างสูง แต่หากอนาคตสามารถนำมาใช้อย่างแพร่หลาย และมีราคาที่เข้าถึงง่าย คาดว่าจะลดจำนวนผู้ติดเชื้อ HIV รายใหม่ได้มากขึ้น สำหรับการนำเข้ามาใช้ในไทยนั้นยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการ แต่มีแนวโน้มจะนำมาใช้ในไม่ช้า เพราะไทยได้รับเลือกเป็นหนึ่งใน 18 ประเทศที่ได้รับสิทธิ์จากกิเลียดในการผลิตยาเลนาคาปาเวียในราคาที่ถูกลง อย่างไรก็ตามแม้ยานี้จะช่วยป้องกันการติดเชื้อ HIV แต่ก็ไม่สามารถป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ชนิดอื่นได้อย่างเช่นหนองในหรือซิฟิลิส สุดท้ายการใช้ถุงยางอนามัยก็ยังเป็นวิธีที่ปลอดภัยมากกว่า เพราะการป้องกันตั้งแต่แรกย่อมง่ายและปลอดภัยกว่าการรักษาในภายหลัง